ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไม่เกี่ยวกับเงินเผยเหตุซานโชดีเลย์ข้อเสนอโรม่าเจดอนซานโชและทีมเอเย่นของเขาใช้เวลาคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกว่า 2 ชั่วโมงเพื่อเคลียร์ประเด็นการย้ายทีมไป RS โรม่าซึ่งการลังเลของดาวเตะวัย 25 ปีนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเลยและก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะปฏิเสธด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกซานโชกับตัวแทนมาที่ออฟฟิศและแจ้งชัดว่าพวกเขาตอบรับข้อเสนอของโรม่าแล้วสิ่งที่นัดเจรจาครั้งนี้ยืนยันคือข่าวลือเรื่องติดปัญหาเรื่องค่าคอมมิชชั่นค่าเหนื่อยหรือเงื่อนไขทางการเงินนั้นไม่เป็นความจริงทั้งหมดตามรายงานของอัลเฟโด เปดูล่าสำหรับซานโชปัญหาคือเรื่องความรู้สึกและการตัดสินใจเรื่องเส้นทางอาชีพมากกว่าเขาอยากให้ช่วงเวลาบนเวทีพรีเมียร์ลีกจบลงในแบบที่ดีกว่านี้หลังจากเคยย้ายแบบยืมตัวไปเชลซีเมื่อซัมเมอร์ก่อนและนั่นทำให้เขาอยากใช้เวลาไตร่ตรองให้รอบคอบที่สุดก่อนเลือกก้าวต่อไปฝั่งโรม่าเองก็ยังรอแบบใจเย็นและยังเปิดโอกาสให้ซานโชได้ตัดสินใจอย่างเต็มที่ กาซิเมโร่บอกรอกุนย่าเครื่องติดผีแล่นฉิวกาลอส กาซิเมโร่วอนทุกฝ่ายใจเย็นๆให้เวลากองหน้ามาตูสกุนย่าปรับตัวกับทีมอีกสักหน่อยกล้าเอาหัวเป็นประกันเลยว่าคือของแท้แม้ที่ผ่านมาตั้งแต่ปรีซีซั่นลากถึงเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังแทบไม่ได้สับไก่กุนย่าถูกซื้อมาจากวูฟ63 ล้านปอนด์มีโอกาสร่วมคณะปีศาจแดงตั้งแต่เริ่มเทรนนิ่งแคมป์ทว่ายังไม่มีผลงานเป็นรูปธรรมได้แค่ประกายเล็กๆอย่างไรก็ตามกาซิเมโร่บอกอย่าเพิ่งด่วนตัดสินรุ่นน้องบราซิเลียนของเขาเนื่องจากเพิ่งปรับตัวไว้กลมกล่อมเมื่อไรจะปล่อยแสงสมกับเสื้อแข่งเบอร์ 10ผมรู้จักมาเตอุสมาก่อนนานแล้วเพราะเราเล่นด้วยกันในนามทีมชาติบราซิลการเปิดปากผ่านเว็บไซต์ทางการทั้งเคยดวลฝีมือตอนหมอนั่นอยู่แอตมาดริดหรือวูฟแฮมตันดังนั้นรู้มือกันดีรู้ถึงคุณภาพในตัว เขาได้รับการซูฮกแล้วบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่าเป็นแข้งที่เจ๋งและเวลานี้เล่นในหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศผมมั่นใจว่าเขาจะทำผลงานได้ดีกับเราเพราะบอลนั่นคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมยังหนุ่มยังแน่นและเปี่ยมความทะเยอทะยาน แน่นอนจะเป็นคนสำคัญของทีมเราไม่เพียงแง่ตัวทำประตูแต่รวมถึงคุณภาพแบบต่างๆที่ช่วยแบกเราเมื่อเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่ง แข้งวัย 26 ปีเล่นเต็มเกมพ่ายอาร์เซนอล 0-1 เมื่อสุดสัปดาห์ถูกตัดเกรดผลงานจากเว็บไซต์ Manchester Evening News ที่ 6.5 เต็ม 10 ถอดเสื้อนั่นทิ้งซะสโคมีเหวอโดนลูกสาวเซอร์ไพรส์สวมเสื้ออาร์เซนอลอาลิเซียสโคลูกสาวของพอลสโคตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหยอกล้อกับคุณพ่อด้วยการสวมชุดแข่งของอาร์เซนอลมาร่วมชมเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ทั้งสองทีมเจอกัน อาลิเซียซึ่งเป็นนักกีฬาเน็ตบอลให้กับทีมลอนดอนเพาเริ่มคลิปด้วยการโชว์ว่าตัวเองสวมชุดแข่งของอาร์เซนอลก่อนจะเดินลงบันไดไปหาคุณพ่อที่กำลังนอนดูเกมอยู่ที่ห้องนั่งเล่นของที่บ้านในสภาพที่ใส่เพียงกางเกงขายาวโดยตอนนั้นยังเป็นช่วงต้นเกมที่สกอร์เสมอกัน 0-0 อยู่หลังจากเห็นลูกสาวในสภาพที่ใส่ชุดแข่งของคู่ต่อสู้แล้วนั้นสโคก็มีสีหน้าไม่สบอารมณ์นิดหน่อยพร้อมบอกกับลูกสาวว่าถอดไอ้เสื้อนั่นทิ้งซะซึ่งอาลิเซียก็ตอบกลับไปอย่างรวดเร็วว่าไม่ค่ะ สำหรับอลิเซียเป็นลูกคนที่2ของสโคกับแคร์ฟรอกกัตและเป็นลูกสาวคนเดียวของทั้งคู่โดยปัจจุบันเธอมีอายุ 24 ปีส่วนอีก2คนที่เป็นลูกชายคืออารอนวัย 25 ปีกับไอเดนที่ปัจจุบันอายุ 20 ปีโดยไม่เป็นที่ชัดเจนว่าเธอเป็นสาวกอาร์เซนอลจริงๆหรือไม่หรือแค่อยากจะแกล้งคุณพ่อเฉยๆได้แค่คิดทางออกปัญหาแดนกลางแมนยูเมื่อซื้อใหม่ลำบากขอขอบคุณบทความจากบอบู คิดเล่นๆกรุณาอย่าซีเรียส 1. ปัญหาของแมนยูไนเต็ดที่เพิ่มขึ้นมาสักระยะแล้วคือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางบรูโน่ แฟร์นันด์เหมาะกับตำแหน่งผู้เล่นเบอร์ 10 มากกว่าถอยลงมาเป็นเบอร์ 8 กาซิเมโร่พอเอาตัวรอดได้แต่ยืนระยะยาวๆไม่ไหวมาเรลอูกาเต้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับในยุคเก่าได้แต่ไล่เตะไล่อัดไม่ค่อยเข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่คอบบี้ไมนูอายุยังน้อยพัฒนาได้แต่ไม่ถนัดเกมรับ 2. ครั้นจะหาซื้อใหม่ก็ลำบากคาร์ลอสบาเลบาค่าตัวรุนแรงเกินไปอาดัมวอร์ตันก็เช่นกันคริสตัลพาเลสเอาตุยแน่จนป่านนี้ยังขายพวกส่วนเกินไม่ออกสักคนเงินในท้องพระคลังก็ร่อยหรอเต็มที 3. ข้ามไปดูผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก่อนเกมแรกแม้จะแพ้แถมเสียประตูแบบไม่น่าเสียแต่ปรากหลัง3คนดูลงตัวดีนะมัตทาเดลิกตรงกลางขนาบข้างขวาและซ้ายด้วยเลนี่โยโรกับลุคชอว์นอกจากนี้ยังมีแฮร์รี่แม็กควายไอเดนเฮเวนและลีสโดมาติเนสที่กำลังจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บ 4. ปรากลังที่เพื่อนๆเรียกว่าลิชาเคยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับมาก่อนนะครับ ทว่านับตั้งแต่ขายวิญญาณให้ปีศาจแดงพี่แกยังไม่เคยถูกผู้จัดการทีมคนใดมอบหน้าที่มิดฟิลด์ตัวรับให้ลองดูเลยนะครับเคยเป็นแต่แบ็กซ้าย ด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันบางทีรูเบน อโมริมอาจจะแอบคิดเรื่องนี้อยู่ในหัวก็เป็นได้ นะ 5. ทีนี้ถามว่าลิสโดมาติเนสมีคุณสมบัติของมิดฟิลด์ตัวกลางหรือมิดฟิลด์ตัวรับบ้างหรือเปล่าคำตอบคือมีนะครับเรื่องการตัดบอลและแย่งบอลไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วแต่นักเตะอาร์เจนตินาผู้นี้ยังครองบอลได้แถมออกบอลไปข้างหน้าได้ดีอีกต่างหากวันดีคืนดีก็ดอดขึ้นไปสับไก่ยิงซะอย่างนั้นในเมื่อของที่มีอยู่มันยังไม่ค่อยจะโสภาสักเท่าไหร่ส่วนของใหม่ก็ยากที่จะกระชากมาผมอยากเห็นกุนซือปีศาจแดงลองเอาลิชาไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับดูนะครับ แต่ก็ได้แค่คิดรูเบน อโมริมคงไม่ตอบสนองเรื่องที่เราอยากเห็นหรอก จบข่าว โชคร้ายขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ในกะลาครอบโดยพาสต้า บางครั้งคุณก็สามารถมองโลกในแง่ดีได้และความพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออาร์เซนอล 0-1 ก็เป็นตัวอย่างที่ดีหลังการเสียประตูแบบอีหยังวะในช่วงต้นเกมซึ่งท้ายที่สุดแล้วกลายเป็นประตูสำคัญที่สุดยูไนเต็ดได้แสดงให้เห็นว่าระบบของพวกเขาได้ผลและยังแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างที่เหล่าผู้เล่นใหม่สร้างขึ้นแมนยูไนเต็ดเล่นด้วย dynamic และ direct มากขึ้นในด้านร่างกายพวกเขาก็ดูแข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ตามพื้นฐานและพวกเขาดูกล้ามากขึ้นเมื่อพยายามจะแย่งบอลคืนมาเพราะพวกเขามีคุณภาพมากขึ้นในสนาม ใช่พวกเขายังคงแพ้และทำประตูไม่ได้แต่ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ดีกว่าที่โอลด์แทฟฟอร์ดและคงรู้สึกโชคร้ายอย่างที่สุดที่ไม่ได้อะไรจากเกมนี้เลย แผนเดิมแล้วอะไรล่ะที่แตกต่าง เรารู้ว่ารูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดจะไม่เปลี่ยนระบบการเล่น 3-4-2-1 ของเขา และพวกเขาก็ยังคงใช้รูปเดิมอีกครั้งในเกมนี้ สิ่งที่แตกต่างของยูไนเต็ดในครั้งนี้คือพวกเขามีทัศนคติที่ดีขึ้นมาก ไม่ว่าจะครองบอลหรือไม่ก็ตาม อย่างแรกเลยดิโก้ ดาโลและแพทริก ดอกูวิงแบ็กสองฝั่งของพวกเขาเล่นในตำแหน่งที่สูงในสนาม และอามัด ดิอัลโลก็ยิ่งเน้นเกมรุกมากขึ้น เมื่อเขาลงมาแทนที่ดาโลในครึ่งหลัง อาโมริมเสี่ยงด้วยการ pressing ใส่ทีมที่เก่งอย่างอาร์เซนอลและในครึ่งแรกพวกเขาก็สกัดกั้นได้หลายครั้ง ขณะที่ปืนใหญ่พยายามเอาชนะการไล่บีบพื้นที่ และทำงานหนักมากเกินไป จนพวกเขาไม่สามารถใช้เกมของตัวเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ แต่เกมนี้ยูไนเต็ดเล่นในบ้านพวกเขาก็น่าจะได้เปรียบและสิ่งที่ผมชอบมากเลย ก็คือการที่พวกเขาเล่นเกมใส่อาร์เซนอลซึ่งพวกเขาแทบจะทำไม่ได้เลยในการเผชิญหน้ากับทีมระดับท็อปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แม้กระทั่งเกมที่พวกเขาเก็บชัยชนะได้ก็ตาม ใช่บางครั้งยูไนเต็ดก็ดูจะโทรมๆไปหน่อย แต่โดยรวมแล้วสมดุลของทีมอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และพลังของพวกเขาก็สูงมาก ถ้าพวกเขาต้องการก้าวไปข้างหน้า พวกเขาต้องเล่นด้วยความคิดบวกแบบนี้ตลอดเวลา และเชื่อมั่นว่ากองหน้าของพวกเขาจะเปลี่ยนตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาให้เป็นประตูได้ในที่สุด อาร์เซนอลไม่ได้รับอนุญาตให้ครองเกม ผู้เล่นใหม่ของยูไนเต็ดที่ลงเล่นเป็นตัวจริงมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อฟอร์มที่ดีขึ้นของพวกเขา ผมรู้ว่ามันเป็นเพียงเกมเดียวแต่มาตูส กุนย่าและไบรอัน เอมเบโมดูเหมือนจะเป็นนักเตะที่ยูไนเต็ดหวังว่าพวกเขาจะเป็น แน่นอนว่าสิ่งที่มิเกล อาร์เตต้าทำกับอาร์เซนอลไม่ธรรมดาเลย และในหลาย ๆ ฤดูกาลที่ผ่านมาจุดแข็งอย่างหนึ่งของพวกเขา คือในเกมส่วนใหญ่ที่พวกเขาเล่น พวกเขาจะคุมเกมและกำหนดจังหวะให้กับคู่แข่งเอง อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถ control เกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดได้เลย เพราะพลังความกล้าหาญและความเต็มใจของยูไนเต็ดที่จะพยายามไล่ตามพวกเขา ทั้งหมดนี้ช่วยทีมของอาโมริมในเกมรับด้วย หลายครั้งในฤดูกาลที่แล้วเมื่อยูไนเต็ดพยายามเล่นจากแดนหลัง พวกเขามักจะถูกแย่งบอลคืนไปอยู่ตลอดเวลา เราแทบไม่เห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเลย การมีทั้งกุนย่าและเอมเบโมทำให้ความแข็งแกร่งมากขึ้นในแนวรุก มีทั้งความเร็วและการวิ่งที่คอยสอดทะลุแนวรับอาร์เซนอลขึ้นไป ฤดูกาลที่แล้วเกมรุกของยูไนเต็ดแทบไม่มีแบบนี้ให้เห็นเลย ทีมต่างๆไม่ได้กลัวพวกเขาเลย ตอนนี้พวกเขามีผู้เล่นคุณภาพในแนวรุกที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ซึ่งสามารถสร้างความหวาดกลัวให้กับแนวรับของฝ่ายตรงข้ามได้ นั่นทำให้พวกเขาได้รับความเคารพในทันที คุณจะเห็นได้จากเกมกับปืนใหญ่ด้วยความที่ยูไนเต็ดต้องการส่งบอลขึ้นหน้าอย่างรวดเร็ว กองหลังอาร์เซนอลจึงมีความกังวลกับทั้งกุนย่าและเอมเบโม พวกเขาจึงเลือกที่จะยืนปักหลักรอ แทนที่จะพยายามบุกขึ้นหน้ายิงเพิ่มเพื่อปิดเกม วิงแบ็กของยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะทะยานขึ้นหน้าเพื่อสนับสนุนเช่นกัน เพราะรู้ว่ากุนย่าและเอมเบโมสามารถเก็บบอลได้ ขณะที่เมสันเมาส์ก็เล่นได้ไม่เลวเลยด้วย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งข้อดีที่สำคัญ เมื่อเวลาผ่านไปคุณรู้สึกเหมือนกับว่ายูไนเต็ดใกล้เคียงกับประตูตีเสมอมากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะมีโอกาสยิงถึง 22 ครั้ง ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักกับพวกเขา แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนว่าเกมรุกของพวกเขามีความอันตรายมากขึ้น และเมื่อเบนจามินเชสโกฟิตเต็มที่แล้ว พวกเขาก็น่าจะมีพลังในการโจมตีมากขึ้นอีกด้วย ไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ก็มีสัญญาณของความก้าวหน้ามากมาย แน่นอนว่ายังคงมีข้อกังขาเกี่ยวกับยูไนเต็ดอยู่บ้าง เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบเพราะพวกเขาแพ้ พวกเขาอาจต้องการมิดฟิลด์คนใหม่มาแทนที่มาเนลอูกาเต้หรือกาซิมิโร่เพราะไม่ใช่ทุกคนที่คิดว่าพวกเขาเหมาะกับการคู่กับบรูโน่ แฟร์นันด์ซึ่งอาจต้องการใครสักคนที่ทรงพลังมากกว่ามาวิ่งแทนเขา ยังมีข้อกังขาเกี่ยวกับสถานการณ์ของผู้รักษาประตูซึ่งทำให้พวกเขาต้องแพ้อีกครั้งจากความผิดพลาดของอัลไตบายินดี ซึ่งเป็นที่มาของประตูชัยจากริคาโด คาลาฟิออรี ตอนนี้ความก้าวหน้าหมายถึงทีมกำลังดีขึ้นและคุ้นเคยกับระบบของผู้จัดการทีมมากขึ้น นักเตะเริ่มรู้สึกสบายใจกับความสัมพันธ์ในสนามและนักเตะใหม่ก็เริ่มปรับตัวเข้าหากัน มันยังเป็นเรื่องของการที่พวกเขาทิ้งความยากลำบากจากฤดูกาลที่แล้วไว้เบื้องหลัง และเล่นด้วยความมั่นใจและเชื่อมั่น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเกมกับอาร์เซนอล ถึงแม้จะแพ้แต่พวกเขาก็เล่นราวกับว่าพวกเขาคิดว่าจะชนะได้ และทุกทีมที่เจอกับพวกเขาในตอนนี้จะต้องระวังตัวเอาไว้แล้ว หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ